มีทั้งเสียงทั้งเงาครับผม จาก3จุดครับ เงาหนึ่งไปทางนี้ครับ เหมือนคนน้ำหนักเป็น100 กิโลนะครับ เฮ้ย อะไร ใครอะ
ลัดดา-แลนด์มาร์ค 2 สยองขวัญ ความน่ากลัวระดับตำนานที่ไม่แพ้ต้นฉบับที่ถูกซุกซ่อนภายใต้แสงจันทร์ที่มืดมัวภายในรั้วยาวใหญ่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตาที่ถูกทิ้งปล่อยร้างมาหลายสิบปีภายในเต็มไปด้วยป่ารกปกปิดทางเดินเล็กๆทอดยาวดำมืดเหมือนว่าไม่มีที่สิ้นสุด ที่ถูกคลุมด้วยพฤกษาจนไร้ซึ่งแสงจันทร์เข้าส่องถึงตลอดทางเดินแลดูสะพรึงทั้งซ้ายขวาเต็มไปด้วยบ้านร้างมากมายที่ถูกซุกซ่อนภายใต้ความรกของป่า ตลอดเวลาภายในไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเพราะมีงูเงี้ยวเขี้ยวขอมากมายเป็นเพื่อนร่วมทางแถมบ่มเพาะเรื่องเล่าของผีสางต่างๆไว้มากมายตามกาลและเวลาทั้งผีตายโหงและวิญญาณจ้องอาฆาตหลากหลายรูปแบบวันนี้รอบแรกแค่เผาหัวขอเดินเดี่ยวแบบมีแค่ตัวและหัวใจ เพื่อไปยังเป้าหมายแรกกันเลยดีกว่า Let's go.
สวัสดีครับน้องก๊อต
ที่นี่บอกได้เลยนะครับว่าอันตรายจริงๆนะครับทุกคน โคตรเสี่ยงเลยนะครับความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างพี่จี
สวัสดีครับผม
เอาเถิบมาหน่อยเถิบมานี่
ลัดดาแลนด์ 2ลัดดา-แลนด์ 2ถ้าใครเคยดูหนังก็ วันนี้มาเจอของจริงครับแต่นี้เป็นภาค2
เอาเถิบ
<laughs> โดยน้องก๊อตเขาจะลุยเอง
อันนี้ จะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าผมตั้งชื่อขึ้นมาเองนะบอกก่อนนะครับซึ่ง
อ่า
ความหลอนผมว่าน่ากลัวของไอ้ตรงนั้นเยอะเลยนะมีผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านเตือนผมว่าอย่าเข้าไปเลย
อืม
อันตรายแล้วยิ่งถ้าเข้าไปคนเดียวด้วยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเสี่ยงอันตรายในทุกรูปแบบนะครับนะเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเกิดผีสิงผีเข้าหรือเกิดมีขี้ยาใช่ป่ะพี่จี
อันนี้ช่วงกลางวันเนี่ยเขาบอกมาว่าช่วงกลางวันเขาจะมา
หรือ นะ
พวกมาเสพยากันเลย
เฮ้ย
ต้องระวังด้วย
เหรอครับ
แต่ว่ากลางคืนเนี่ยพอตกเย็นไปเนี่ย
อืม
ต้องรีบกลับบ้านละ
อ๋อแต่ก็คือข้อมูลที่ได้มานะเบื้องต้นนะพี่จีก็คือไอ้พวกเสพยาเนี่ยมันจะอยู่กันแค่ตรงช่วง
เออ ตรงข้างหน้า
ของช่วงหน้าๆนะครับซึ่งมันมีตรงกลางตรงลึกตรงนู้นตรงนี้โอ้โหเห็นมีบอกว่าบ้านกี่หลังนั่นนะเอ็ก
ใช่ ใช่
โอ้โหเพียบเลยครับข้างในเนี่ย
เพียบเลยเหรอ
มีทั้งสระว่ายน้ำสโมสรร้างครับ
อืม
เหรอ
แล้วก็มี ทุกๆอย่างที่เป็นวัยรุ่น
มีบ้านถึง 30หลังป่ะ
น่าจะถึงครับผม
แต่ว่าที่ได้ข่าวมานี่คือเหมือนว่าพาผู้หญิงมาทำอะไรไม่ดีไม่ร้าย
ครับ โอ้ย
แล้วก็เกิดการฆาตกรรมเกิดขึ้น
โอ้โหมันเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ป่ะนะ
และอีกอย่าง
ใช่ครับ
โอ้
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย บางครั้งเนี่ย พวกที่ไปเสพยาเนี่ยมันเข้าไปเนี่ย
ครับ
พอช่วงเย็นๆมันจะมีเสียงร้อง
มีเสียงร้องเหรอพี่จี
เสียงร้องน่ากลัวมาก อ่า นี่พี่หนาวมากเลยเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่ไหมเอ้ยแต่แม่งน่ากลัวจริงๆมันเสี่ยงจริงๆนะเพราะ
<laughs> อ่า
มีทั้งหลายๆข่าวใช่ไหมพี่ทั้งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ใช่ใช่
เรื่องลี้ลับเรื่องเหนือธรรมชาติใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของการเขาเรียกว่าอะไรนะมั่วสุม
ใช่ ใช่
อ่าใช่ครับ
แล้วก็ที่รุนแรงยิ่งกว่ามั่วสุมก็คือการซ่องสุม
อ่า
นะแล้วก็มีการเก็บของไม่ดีแล้วก็มีอะไรต่อมีอะไรหลักนานาจิตตังแม่งเยอะที่เป๋งเลยว่ะ
พูดถึง
ครับ
เลยต้องให้น้องก๊อตมาพิสูจน์ไง ว่าตรงเนี้ยเป็นยังไงบ้าง
อืม แต่วันนี้การมาพิสูจน์ของผมผมบอกได้เลยนะครับว่า
อืม
ผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรผมก็พร้อมที่จะยอมรับแล้วเราก็จะไม่ไปแบบกระตกกระตากใช่ไหมครับผมก็จะย่องและจะพยายามเปิดไฟให้สลัวน้อยที่สุดเพื่อที่จะไม่ให้แสงไฟจากหน้ากล้องของผมเป็นเป้านิ่งจากลูกกระสุนหรืออาวุธหรืออะไรต่อมีอะไรต่างๆนานาเพราะว่าตรงนี้อันตรายจริงๆอันนี้ไม่ใช่เรื่องที่พวกเราพูดกันเองนะครับไม่ใช่เรื่องที่พวกเราพูดกันเองเพื่อที่จะให้มันดูตื่นเต้นแล้วมีกระแสแล้วคนอยากดูไม่ใช่แต่ตรงนี้มันน่ากลัวจริงๆครับทุกๆคนนะอยากจะให้ทุกๆท่านได้เห็นสถานที่จริงๆ
อ่า ใช่ ใช่ใช่ อืม
นะครับว่าตรงนี้มันจะมีตื้นลึกหนาบางอะไรหรือเปล่าไอ้มีเรื่องมีราวหรือไอ้มีการมั่วสุมหรือซ่องสุมหรืออะไรตรงนี้ผมบอกได้เลยมีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
อืม
100% มีการกบดานแน่นอน
อืม
ผมมั่นใจเลยแต่อยู่ที่ว่ามันจะหนีผมหรือเปล่าหรือมันจะ มาเผชิญหน้ากับผมหรือเปล่าอันนี้ก็ว่ากันหน้างาน แต่มีแน่นอนครับมีแน่นอนแล้วก็ มันไอ้กลุ่มไอ้พวกนั้นนะ ที่นารู้จักพวกไอ้เป๋อไอ้ป่องของสายของนาเอ็กนะครับก็รายงานมาบอกว่าตรงเนี้ยมันมีซ่องสุมจริงๆมีกบดานกันจริงๆ
ไอ้เป๊ป่องไอ้เป๊ป่อง อ่า อ่า อืม
ใช่ครับ
แต่ว่ามันจะ
มีทุกอย่างเลยอ่ะ
ถ้าเราไปตรวจหรือไปอะไรอ่ะก็จะไม่ได้แดกมันเพราะมันจะหนีมันจะชำนาญเส้นทางที่อยู่ด้านใน
อืม
แต่วันนี้ ผมจะลองย่องไปให้แบบเงียบที่สุดแล้วกันนะครับนะ
อืม
ด้านหลังมีบ้านร้างครับ แล้วก็ มีเรื่องเฮี้ยนๆนะครับผมมีเรื่องอะไรต่อมีอะไรแปลกๆมากมายนะครับ มีนักลองของนะครับกลุ่มรุ่นน้องผมนะครับแล้วก็ กลุ่มรุ่นน้องของน้าเอ็กซ์นะครับผมเคยเข้ามาทำการพิสูจน์นะครับ แต่ก็ไม่ได้เรื่องได้ราวนักสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสับตีนแตกกันออกมาครับผม บอกว่าเจอเงามั่งเจอเสียงขับไล่นะครับเจอ ไอ้เล็กแล่ มีคนหรือเปล่าครับ มีโพรงเดินไปได้เรื่อยเลยครับทุกท่าน เหมือนเป็นโพรงเข้าไปได้ด้วยครับผมมีเศษเหมือนขวดน้ำนะครับผม ใครอะ สัตว์ไม่เล่นนะ โอ้โหทุกคนครับ ไอ้เหี้ยโคตรใหญ่เลยครับผม ต้นไม้บังอยู่นะครับจริงๆยาวมากนะครับผม เป็นอาคารยาวเลยนะครับซึ่งยังไม่แน่ใจว่าเป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่หรือว่าเป็นทาวน์เฮาส์1เฟสนะครับผม1เดี๋ยวลองเข้าไปดูพร้อมกันดีกว่านะครับมีกลิ่นเหม็นมากครับทุกคน ไม่แน่ใจว่าในตัวบ้านนะครับมีการหมกหรือซ่อนอะไรไว้หรือเปล่านะครับผม เฮ้ยอะไรวะ ข้างหน้าเหมือนมีอะไรบางอย่างครับทุกคน สวัสดีครับ มีใครอยู่หรือเปล่าครับ ถ้ามีคนไร้บ้านอยู่นะครับผมเอาค่ายังชีพมาให้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับผมมาดีนะครับผม สวัสดีครับ ข้างบนมีคนอยู่ไหมครับพี่ มีคนเขาบอกว่าเจอผีในนี้ครับ พี่ไม่กลัวเหรอครับ มีคนบอกเจอวิ่งไล่ด้วยนะครับมีทั้งเงาทั้งเสียงประหลาดนะครับผม พี่ชายกลัวไหมพี่ เฮ้ย เฮีย มีคนอยู่ไหมครับพี่ ได้ยินไหมครับทุกๆคน ไอสัตว์เดี๋ยวถ้าเป็นผีปลอมแกล้งกูนะ เตือนก่อนนะพี่ชาย ผมมาดีนะครับ ถ้ามีคนอยู่ในนี้จริงๆนะครับผมเอาค่ายังชีพมาให้นะครับพี่ แต่ถ้าพี่หลอกผมนะแต่ถ้าพี่หลอกผมผมถือว่าพี่เจตนาไม่ดีนะครับ ทุกๆคนเข้าใจตรงกันนะครับหวังว่าในนี้นะครับจะไม่มีเผ่าพันธุ์โลกสวยนะครับผม ใครอะ เสียงเหมือนอยู่บริเวณรอบๆครับทุกคน เฮ้ย แถวนี้วิ ไอสัตว์ ข้างบนมีคนอยู่ไหมครับ ผมจะขึ้นแล้วนะพี่ชาย ผมมาดีนะ 3เหี้ย 2มีเสียงครับทุกคน 1เหี้ยเสียงอะไรอ่ะ ไอ้สัตว์ พี่ชายกระโดดหรือเปล่า แป๊บนึงนะครับ อย่าละสายตาจากตรงนู้นนะครับผม พี่ชายกระโดดหรือเปล่าเมื่อกี้ เสียงเหมือนอะไรบางอย่างดังตูบครับ พี่ชายหนีผมอย่างนี้แสดงว่าพี่ชายเจตนาไม่ดีแล้วนะ เสียงดังตูบเลยครับทุกคน อุ้ยเหี้ยโคตรน่ากลัวเลยครับทุกคน โหพี่ชายมึงอยู่ได้ไงวะ มีรอยมือของพี่ชายด้วยครับ เริ่มจากห้องที่หนึ่งเลยนะครับ แต่ เหี้ยห้องที่หนึ่งไม่มีอะไรครับ เบื้องหน้าของผมเหมือนเจอกับกระป๋องเบียร์ครับทุกคนโหพี่ชายแดกเบียร์ซะด้วย รวยกว่ากูอีก กูยังกินมาม่าอยู่เลย พี่ชายอาจจะง่วงนะครับผม โอ้ตอนนี้ เราเจอกับ ไอเทมเวลหนึ่งแล้ว ของมันต้องมี เสริมบารมีกันหน่อย พี่ชายอยู่ดีกินดีครับทุกท่าน พี่ชายอยู่ดีกินดีครับทุกคน มีกระสอบอะไรบางอย่างด้วย ยังเหลือแบบนี้และยิ่งน่ากลัวกว่านี้อีกนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับผมนายเอ็กบอกว่าตรงสโมสรน่ากลัวมากๆเลยนะครับ ตรงสโมสรแล้วก็ตรงสระว่ายน้ำนะครับและจะมีบ้านเดี่ยวที่หน้าตาเหมือนกันอยู่5หลัง พี่ชาย มาแกล้งกูหน่อยเด้ ผีก็ได้อะ พี่ชาย กูมาให้มึงหลอกถึงที่เลยเอ้ย มีไม้วางทำตำหนิครับทุกคน จอมปลวกมากมาย มีทำสัญลักษณ์อีกแล้วครับทุกคน นี่ครับ มีทำสัญลักษณ์ครับทุกท่าน มีการทำสัญลักษณ์ครับ แสดงว่าณจุดนี้นะครับผม ต้องมีอะไรแปลกๆแน่นอน เดี๋ยวขอทำลายสัญลักษณ์มันก่อนนะครับ นะ มันจะได้จำไม่ได้ มึงออกมาดิ อะไรบางอย่างไปคลายความร้อนออกมาเบื้องหน้าครับทุกคน มันคืออะไรวะ มีบางอย่างมีอุณหภูมิอยู่เบื้องหน้าครับทุกคน ใช่เลยครับ กองไฟครับที่ยังมีความร้อนอยู่ภายใต้นะครับผมแสดงว่าเพิ่งถูกจุดนะครับเมื่อตอนหัวค่ำถ้าผมไม่ใช้อินฟราเรดนะครับผมจะไม่รู้เลยนะครับว่าณจุดนี้มีกองไฟนะครับผมต้องขอขอบพระคุณอินฟราเรดอีกหนึ่งครั้งนะครับ หรือว่า ในนี้นะครับมีคนอยู่แล้วมีการกบดานแต่อยู่ที่ว่าเขาจะเป็นคนประเภทไหน นะครับแต่ข้อมูลที่ได้มาทั้งหมดคือ อันนะครับผม ส่วนเรื่องหลอนเรื่องสยองอะไรต่างๆนานามากมายตรงนี้น่าจะปะปะปนปนกันไปมั่วๆกันไปนะครับผมส่วนมากข้อมูลที่ผมได้มากว่า 90% กลั่นกรองแล้วก็คือ เป็นการอยู่แบบกบดานนะครับผมนะ ไม่ใช่การอยู่แบบคนไร้บ้านนะครับคนไร้บ้านจะไม่มาอยู่ในที่ที่แบบลึกลับซับซ้อนแบบนี้ทุกๆท่าน นะครับ เพราะค่อนข้างที่จะเสี่ยงและก็อันตรายกับชีวิตตนนะครับผม นะ คนที่อยู่ในสถานที่กบดานแล้วก็ไม่อยากให้ใครเห็นแบบนี้ มีอยู่เคสเดียวเท่านั้นนั่นคือกรณีกบดานหรือแอบอะไรบางสิ่ง มีทั้งเสียงทั้งเงาครับผม จาก3จุดครับเงาหนึ่งไปทางนี้ครับ อีกเงาหนึ่งอยู่ในนี้ครับมีคนไหมครับ เหมือนคนน้ำหนักเป็น100 กิโลนะครับ เฮ้ย อะไร ใครอะ มีสิ่งมีชีวิตอยู่จริงๆครับ สวัสดีครับเข้าไปทำอะไรในนั้นครับ เข้าไปทำอะไรในป่าครับตอบผมหน่อย พี่ชาย เจตนาไม่ดีแล้วนะครับสไปเดอร์อย่างเยอะ ทุกคนครับ มีการตั้งใจทำตำหนิเกิดขึ้นอีกแล้วครับ โอ้ย ถูกสร้างโดยมนุษย์เลยครับแบบนี้ชัดเจนครับ ตำหนิที่3ใช่ไหม อย่าอยู่เลย เรียบร้อยครับทุกคน เป็นการทำสัญลักษณ์ไว้จริงๆนะครับผม พลังงานความร้อนบางอย่างนั้นได้หายไปแล้วครับทุกคน ไม่มีงานเลี้ยงใดไม่มีวันเลิกลานะครับบอกได้เลยสถานที่แห่งนี้นะครับ100 ไร่ อาจจะมากกว่านั้นหรืออาจจะประมาณ200 ถึง 300 ไร่นะครับผมนะยังไงซะผมไม่สามารถเดินหมดได้ภายในค่ำคืนเดียวแน่นะครับแต่จุดที่เหลือต่างๆนานานะครับบอกได้เลยว่าเดี๋ยวผมจะกลับมาอีกสัญญานะครับและจุดที่ผมนั่งอยู่ณจุดนี้ผมเชื่อเลยนะครับว่าในประเทศไทยนะครับยังไม่เคยมีใครเข้ามานะครับผมในดงป่าดงนี้นะครับยังไงซะเดี๋ยวผมจะเข้ามาอีก